เฮ้ย อะไรเนี่ย ซื้อทองอีกแล้วเหรอ
โอ้โหไม่เข็ดไม่เข็ดไม่เข็ด
ซื้อไม่หยุด เช็คดีเปล่าวันนี้เช็คดีเปล่า
เอ้า มาอีกก็ซื้ออีกเขาบอกแล้วมาอีกก็ซื้ออีกครับผลงานวันนี้ครับหน้าร้านก็นี่เป็นโสธรนะครับ80
ได้อะไรมั่ง
ปีกรมตำรวจนะครับเป็นคอ3เส้นอันนี้นิยมนะครับ ก็มีเลี่ยมทองคำแล้วนะครับมีเลี่ยมทองคำแล้วก็โอเคนะครับอย่างนี้ซื้อก็หมื่นบวกลบนะครับหรือหมื่นกลางๆนะครับก็มาดูสภาพกัน นะครับ ส่วนนี้นะครับวันนี้ก็จะเป็นทางนนทบุรีนี่เดี๋ยวยิ้มหวานนะครับยิ้มหวานปี12นะครับนนทบุรีนะครับอันนี้เลี่ยมทองคำแล้วเหมือนกันนะครับอันนี้ทองคำหนาก็ หลักพันนะครับหลักพันเข้ามาได้เลยรับซื้อแล้วก็ยังขายเป็นหลักพันอยู่นะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นพระใหม่แต่อันนี้เขาเล่นกันนะครับ หลวงปู่มหาศิลานะครับเลี่ยมทองคำแท้แล้วเรียบร้อยนะครับอันนี้ก็เป็นหลักพันเหมือนกันนะครับนะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นนะครับเต่าหลวงปู่หลิว
ทางเรา
อันนี้ทางเราครับเต่าหลวงปู่หลิวนะครับนวโลหะสามรวยอันนี้ หลักพันนะครับหลักพันอันนี้นิ้วสวยมือสวยนะครับนะครับ แบบนี้ก็ยังมีรับเช่าเหมือนกันหลักพันนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นยิบย่อยนะครับเป็นคุดนะครับอาจารย์วราวัดโพทองนะครับ อันนี้เป็นคุด ปี53นะครับวัดโพทองนะครับ คุดเสาห้ามหาเศรษฐีนะครับนี่ก้าวหน้ามหาเศรษฐีแล้วก็อันนี้เป็นคำข้าวนะครับ แบบนี้ก็เป็นประมาณหลักร้อยถึงเป็นหลักพันบวกลบนิดหน่อยนะครับแบบนี้ใครมียินดีรับเช่าหรือใครจะมาขอเช่าผมก็ยินดีให้เช่านะครับไก่ซีดีให้บริการเช่นเดิมรับซื้อกรอบทองคำแท้ตลับทองคำแท้ ตลับทองฝั่งเพชรนะครับแล้วก็เป็นพระเกจิอาจารย์ยอดนิยมมาได้เลยเปิดบริการ 10 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นของทุกวันร้านตั้งอยู่ที่สายใต้เซ็นเตอร์นะครับบนห้างพระเครื่องสายใต้เซ็นเตอร์นะครับอยู่ขนส่งสายใต้ใหม่นะครับใครมีพระก็ยินดีรับเช่าเชิญได้เลยวันนี้สวัสดีครับ